มาดูจังหวะนี้จูดยกข้ามกองหลังมาแล้วโขกเข้าไปนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะ one two แล้วชิปมาลูกนี้ก็ไปเข้าไปโอ้โหไม่เข้าซ้ำอีกทีนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะ one two แล้วก็ยกมาแล้วป่านนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะแล้วยกมาที่เนมาอีกหนึ่งครั้งแล้วแปะไปโอ้โห เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนยกบอลข้ามกองหลังแล้วให้มันหลุดนะทุกคนนะมันจะมีวิธีการทำยังไงนะมันถึงจะหลุดได้ง่าย ๆ แบบที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปไปแล้วนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะ มันจะใช้ได้ สอง แบบนะทุกคนนะเป็น Run&Chip แล้วก็แบบชิปธรรมดาแล้วให้มันหลุดเลยนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมาสอนทั้ง สอง แบบเลยนะ มันจะใช้ทฤษฎีเดียวกันนะทุกคนนะในการทำนะก็มาดูกันเลยครับว่าวิธีการทำนั้นจะทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะทุกคนว่าจะทำยังไงนะ ก็ไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยทุกคนว่ามันจะทำยังไงนะ อย่างเช่น จังหวะนี้ที่ผมจะให้ทุกคนดูนะ จุดสำคัญมันจะอยู่ที่ตรงนี้ตรงเดียวเลยนะทุกคนดู จังหวะที่ผมได้บอลปุ๊บแล้วเนมามันวิ่งนะทุกคนดู เนมาจังหวะที่เนมาวิ่งแบบนี้แหละเรากดยกขึ้นทันทีนะทุกคนนะมันจะทำให้มันหลุดทันทีนะทุกคนนะ มันต้องทำแบบจังหวะที่เขาวิ่ง speed ออกไปแล้วเราค่อยกดแบบยกเลื่อนขึ้นนะทุกคนนะ มันจะทำให้มันหลุดพอดีนะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะทุกคนนะ ก็มาดูจังหวะที่สองกันเลยนะทุกคนดู อย่างเช่น จังหวะนี้ผมดักได้ปุ๊บผมเห็นเนมาแบบ speed ออกไปแล้วเห็นไหมทุกคนจะเห็นเนมาวิ่งไปก่อนแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นให้เรากดยกเลื่อนขึ้นแบบนี้นะทุกคนนะกดแทงยกเลื่อนขึ้นมันก็จะได้เข้าไปทำสกอร์แบบนี้เลยนะทุกคน ส่วนการ Run&Chip ก็ทำเหมือนกันนะทุกคนนะใช้ทฤษฎีเดียวกันส่งไปปุ๊บจังหวะเขาวิ่งแล้วค่อยกดยกขึ้นแบบนี้นะทุกคนนะก็จะได้ยิงประตูแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ให้มันวิ่งก่อนนะทุกคนแล้วเราค่อยกดยกขึ้นนะดูจังหวะนี้วิ่งไปปุ๊บแล้วรอแล้วชิปมาแบบนี้ก็ปั่นได้สบายๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะทุกคนนะแล้วทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็แบบเราจะจับทางได้เองนะทุกคนนะ มันต้องดูจังหวะตัวของเราด้วยนะว่ามันวิ่งไปหรือเปล่านะ แต่ถ้าตัวของเรามันยืนอยู่เฉยๆแล้วเรากดชิปยกขึ้นไปแบบนี้มันไม่หลุดนะทุกคนนะ มันหลุดแค่บอลนะ แต่ตัวมันไม่หลุดนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะแทงยกขึ้นนั้น ให้เราสังเกตตัวนักเตะของเรานะว่ามันวิ่งหรือเปล่านะทุกคนนะ ถ้ามันวิ่งก็กดแบบแอดที่สอนไปได้เลยนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาสอนสำหรับมือใหม่นะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ